ให้กลับบ้านไป โดยที่ทุกคนจะได้ทั้งความสนุกได้ของขวัญได้รางวัล แล้วก็ได้ความรู้กลับไปด้วยนะคะ เพื่อไปสร้างตัวเป้าหมายแล้วก็ผลงานของเราตามที่เราได้ถูกกำหนดไว้เนาะโอเค ชีวิตเหมือนโดนกำหนดใช่ไหมคะ อย่างนี้ค่ะ เบื้องต้นแมสขออนุญาตให้ทุกท่านต้องใส่ติดตัวไว้ตลอดนะคะ ห้ามถอดโดยเด็ดขาด แต่พวกเราขออนุญาต แล้ววันนี้ถ้าใครแอบเก็บบันทึกภาพหรืออะไร จะไปลงในโซเชียลรบกวนวิเคราะห์นิดนึงก่อนนะคะ เราจะไม่ได้โดนโดนดราม่าในเพจของเราเนาะนะคะ แล้วเดี๋ยวในส่วนตรงนี้วันนี้บอกไปแล้วว่ามีสามค่าย Nuch ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ Nuch Lompattaya ค่ะ มาจากบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์ ไทยวิวัฒน์นะคะ ขายประกันสุขภาพที่เป็นประกันสุขภาพเดี่ยวๆนะคะ ซึ่งเราขายมากับบ้านฟ้าก่อนหน้านี้ แต่ปัจจุบันนี้บ้านส้มได้ขายด้วยแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่เรามี product มา on shelf เพิ่มมากขึ้น แล้วตัวแทนจากไทยวิวัฒน์อีกหนึ่งท่านค่ะ ก็คือผู้ชายคนหล่อๆคนนี้นะคะ เผื่อหน้าพี่นุชอยากโทรหาน้องเบียร์ได้เสมอนะคะ ให้พี่เบียร์ไปบริการที่สาขาได้เลยนะคะ แล้วก็ท่านต่อไปค่ะ ท่านที่สองก็คือพี่น้องนะคะ หรือน้องๆของทุกคนอันนี้แหมบ้านส้มยิ้มให้กันเลยทีเดียวนะคะ แอบอิจฉานิดนึงนะคะ โอเค งั้นน้องๆก็ไม่ต้องแนะนำตัวมาก คือเขามาจาก ที เอ็น ไอ นะคะ คนสุดท้ายเราก็พาร์ทออกไปเลยก็ได้ค่ะ คนนี้หนึ่งห้าหนึ่งห้าเก้าเก้า
ค่ะใช่ค่ะ ขอเปิดหน้าให้ขอขออนุญาตเปิดหน้าเลยถ้าจะพาค่ะนะคะเนี่ยนะ
หนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้าหรือเก้าเก้าเก้าที่ทุกคนแบบ license active กันจังเลยนะคะ คือผู้หญิงคนนี้แหละค่ะไทยประกันนะคะ
ค่ะก็
ไม่เป็นไรค่ะ ทุก Product มีความเหมือนและแตกต่างกัน เชื่อว่าลูกค้าเราไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะคะ งั้นวันนี้กิจกรรมแรกขอแจ้ง agenda ก่อนเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะ brief Product ให้ทุกท่านสั้นๆ เอาแบบกระชับได้ใจความพอได้ความรู้ได้เห็นภาพ คนละค่ายละ สิบ นาทีนะคะ ขอให้ทุกคนช่วยกันนะคะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องแยกกลุ่มนะ ยังไม่รู้ว่าใครอยู่กลุ่มไหน เพราะว่าความรู้ Product ที่เราให้วันนี้เกี่ยวข้องกับเกมที่ทุกคนจะเล่นในวันนี้แหละค่ะนะคะ งั้นเดี๋ยวนุชขออนุญาตเป็นเจ้าแรกก่อนเลยนะคะ ที่เริ่มในส่วนของ Product ของนุชเอง คือประกันสุขภาพ ที เอ็ม บี Healthcare Plus นะคะ ในส่วนของ Product ของนุชเองเนี่ยมีประกันเป็นประกันสุขภาพไม่ต้องซื้อพ่วงกับประกันชีวิตนะคะ ย้ำเป็นสัญญาปีต่อปี แต่ถ้าลูกค้าต่ออายุแบบต่อเนื่อง ลูกค้าจะได้รับความคุ้มครองต่อเนื่อง ไม่ต้องรับตัวระยะเวลารอคอยใหม่นะคะ ของเราเป็นเบี้ยแพ็กเกจมี สอง แผนให้เลือก ไม่สามารถซื้อเพิ่มหรือว่าลดไปมากกว่านี้ได้นะคะ ถ้าลูกค้าเลือกแผนใดต้องเลือกแผนนั้นเลยเนาะของเรามี สอง แผนคือคลาสสิกและเอ็กซ์ตร้าเป็นแผนประกันที่ให้ความคุ้มครอง สองแสน บาทและ สามแสน บาทนะคะ แต่เป็นความคุ้มครองต่อครั้งต่อโรคต่อเหตุการณ์ ต่อครั้งต่อโรคต่อเหตุการณ์นะคะ โดยที่เราไม่ได้คุ้มครองเหมาจ่ายต่อปีนะคะ ดังนั้นอันนี้คือการบริหารความเสี่ยงของลูกค้าเนาะ มีโอกาสนะคะที่จะได้รับความคุ้มครองที่เราไม่รู้หรอกว่าปีนี้เราจะป่วยกี่ครั้ง เราจะเป็นกี่โรค หรือเราจะเกิดอุบัติเหตุกี่ครั้ง ถูกต้องไหมอันนี้เป็นการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของ Product เรา Product หลักๆเลย ความคุ้มครองมีอยู่สองความคุ้มครองคือหนึ่งความคุ้มครองที่เป็นผู้ป่วยในหรือ ไอ พี ดี ข้อที่สองความคุ้มครองคือในเรื่องของตัว ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งตัวแรกในเรื่องของความคุ้มครองผู้ป่วยใน มันก็จะมีความคุ้มครองในเรื่องของค่าห้องค่ารักษาพยาบาลค่าผ่าตัดค่าแพทย์นะคะ ซึ่งตรงนี้ในจุดเด่นๆของเราเลยเอ่อเรื่องของการรักษาพยาบาล เราให้การรักษาพยาบาลแบบต่อเนื่องนะคะ ความคุ้มครองต่อเนื่อง สามสิบ วัน สังเกตไหมว่าถ้าเป็นผู้ป่วยในเข้าโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลคุณหมอนัดต่อไหมคะ นัดต่อใช่ไหมความคุ้มครองนี้ค่ะยังต่อเนื่องอยู่ถ้าในครั้งนั้นลูกค้าซื้อ สามแสน แต่ลูกค้ารักษาหมดไปแค่แสนเดียวนอนโรงพยาบาลหมดไปแค่แสนเดียวเท่ากับลูกค้าเหลือวงเงิน สองแสนดังนั้นนะคะ ตรงนี้ลูกค้ายังมีสิทธิ์ที่จะไป follow up อีกภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่คุณออกจากโรงพยาบาลแล้ว เหลือวงเงินอีก สองแสน ในการใช้ได้ที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเองนะคะ มาจุดเด่นในข้อต่อไปค่ะ ในเรื่องของอุบัติเหตุฉุกเฉิน ถ้าคุณรักษาพยาบาลอุบัติเหตุฉุกเฉินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังการเกิดเหตุนะคะ ตรงนี้บวกกับการรักษาต่อเนื่องด้วย สิบห้า วัน อันนี้คือจุดไฮไลท์สำคัญ mark ไว้ในในในใจเลยนะคะว่าถ้าเป็น ไอ พี ดี หรือ โอ พี ดี ที่เป็นกรณีอุบัติเหตุ เห็นวงเงินข้างต้นใช่ไหมคะ นั่นคือวงเงินความคุ้มครองของลูกค้า เคยได้ยินใช่ไหมคะว่าลูกค้าเกิดอุบัติเหตุ แต่ลูกค้าไม่ได้นอนโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอทำการใส่เฝือกทำการเย็บแผลทำการรักษาแล้วคุณหมอบอกว่าไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วกลับบ้านได้ แต่เคยเจอไหมคะว่าการรักษาแบบนั้นค่ารักษา ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แสนหนึ่ง เคยได้ยินใช่ไหมคะ product นี้ออกมาตอบโจทย์เรื่องนี้แหละค่ะ ถ้าเป็น โอ พี ดี อุบัติเหตุเกิดขึ้นปุ๊บลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยว่าวงเงินการรักษาจะไม่พอ จะไม่พอ แต่ถ้าเป็น พี เอ อุบัติเหตุส่วนบุคคลที่เราซื้อกันอยู่เนี่ย มันเป็นการรักษาต่อครั้งใช่ไหมคะ ห้าหมื่น บาทแสนหนึ่งว่ากันไปถูกไหมนะคะ ตรงนี้คือจุดเด่นที่นุชอยากให้ช่วยนำเสนอ เพราะมันจะทำให้เราชนะในเรื่องของ Product เจ้าอื่นๆ แล้วตรงนี้เจ้าอื่นเขาจะมี remark ค่ะว่าให้เฉพาะ อี อาร์ โอ พี ดี หรือเปล่า หรือบางเจ้าให้เฉพาะ อี อาร์ ไอ พี ดี หรือเปล่า แต่ของไทยวิวัฒน์นุชบอกเลยค่ะว่าคือ ไอ พี ดี และ โอ พี ดี ได้วงเงินครั้งต่อครั้งการรักษาคือ สองแสน หรือ สามแสน บาท นะคะ อันนี้คือจุดเด่นนะคะ คราวนี้ต่อมาที่ค่าผ่าตัดเราก็ไม่ต้องสนใจค่ะ สังเกตไหมคะของไทยวิวัฒน์มีตัวเลขอยู่เพียงแค่ตรงนี้กับตรงนี้ แต่ถ้าอันไหนที่บอกว่าจ่ายตามจริง อิงตามทุนข้างบนเลยนะคะ แล้วเป็นต่อครั้งต่อโรคต่อเหตุการณ์ นุชย้ำนะ ต่อครั้งต่อโรคต่อเหตุการณ์นะคะ คราวนี้เรามาดูว่าและไอ้ประกันอุบัติเหตุตรงนี้มันทำงานยังไง ถ้าเมื่อไหร่เกิดอุบัติเหตุรักษาพยาบาลในหมวดข้อที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว สมมติซื้อวงเงิน สามแสน รักษาพยาบาลไปในหมวดข้อที่หนึ่งหมดไปแล้ว สามแสน บาท แต่เผอิญเป็นนุชนี่แหละค่ะ โชคร้ายคุณหมอบอกว่าเออคุณสามีคุณนุชครับ ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยคือคุณนุชอาการหนักมาก รักษาแล้วไม่หาย พูดง่ายคือจะตายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านุชตายนุชตายแบบที่สามียิ้มหรือร้องไห้คะ แอบคิดเป็นชีวิตตัวเองไหมคะ เงียบ ฮัลโหล มีคนอยู่ไหม โอเค แอบคิดเป็นชีวิตตัวเองค่ะ สามีนุชจะยิ้มเลยค่ะเอาไม่เป็นไรคุณหมอปล่อยให้ตายไปเลยก็ได้ เพราะว่าค่ารักษาเขาก็ไม่เป็นหนี้ แล้วแถมเขายังได้ตัวเงินค่าทำศพนุชอีกสามแสนบาท ดีไหมคะ ดีไหมคะ ถ้าเป็นนุชอะดีใช่ไหม โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการพยักหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่อง deduct เดี๋ยวไว้นุชไปลงสาขาแล้วนุชไปลง detail ให้นะคะ ซึ่ง deduct เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่และของ Prudential เองก็มีขายเรื่อง deduct เหมือนกันนะคะ ไม่เป็นไร อันนี้ข้ามไปก่อน เสร็จแล้วตัวที่ซื้อความคุ้มครองได้ค่ะ เมื่อกี้คือแผนหลักที่ลูกค้าทุกคนต้องเลือก ไอ พี ดี บวก โอ พี ดี เอ้ย ไอ พี ดี บวก พี เอ นะคะ เสร็จแล้วเรามีตัว option เสริมค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเราก็ยังต้องปรุงเครื่องเนาะ เราก็มีตัวเสริมให้ มีทั้งผู้ป่วยนอกค่าชดเชยรายได้ ตัวสัญญาโรคมะเร็ง แล้วก็สัญญาโรคร้ายแรงนะคะ มาที่ตัวแรกก่อน โอ พี ดี มีให้เลือกสองแบบ จะเลือก พันสองร้อย หรือ พันแปดร้อย ก็ได้ โดยความคุ้มครองเราให้แบบ หนึ่ง ครั้งต่อวัน สูงสุดเราจ่าย สามสิบ ครั้งต่อปีนะคะ ส่วนตัวของชดเชยรายได้ค่ะ เราจ่ายแบบ หนึ่งพัน บาทต่อวัน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรืออุบัติเหตุ ลูกค้านอน admit รักษาพยาบาลเข้าไป หลังจากออกจากโรงพยาบาลก็มาเบิกคืนได้เลยค่ะ วันละ หนึ่งพัน บาท และเราจ่ายแบบสูงสุด สามร้อยหกสิบห้า วัน ค่ายอื่นไปดู remark นะคะ อาจจะจ่ายแค่ ห้าสิบ วันหรือ หกสิบ วัน ไม่รู้ แต่ของไทยวิวัฒน์ค่ะ